สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เช้าวันที่สิบวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้สับปะรดนะคะ มาหนึ่งคันรถนะคะ คะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ช้างชราสามเชือกนะคะ ได้กินต้นสับปะรดนะคะ จากคะแนนที่ทุกท่านนะคะ แม่พ่อใจบุญทุกท่านเมตตาเข้ามานะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ เติมคะแนนเลี้ยงช้างทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ให้แม่ตะวันแม่เจ้าคุณแม่มะลินะคะ ช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ก็ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลนะคะ ที่ท่านได้ทำกับช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ขอให้หนุนนำครอบครัวของแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ก็ขอสาธุสาธุนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเราวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ต้นสับปะรดนะคะ ได้ต้นสับปะรดมาหนึ่งคันรถนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ